สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องที่เจอกันบ่อยครับนะในเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์ผสมผสานด้วย ก็คือเรื่องของการเจ็บคอนั่นเองนะผมก็ล่าสุดก็เพิ่งกำลังเริ่มดีขึ้นนะของการเจ็บคอที่ผ่านมานะครับ เรื่องไข้หวัดเนาะตอนนี้เนี่ยใครที่เป็นเจ็บคอบ้างนะครับ ก็ลองมาฟังกันดูนะว่าเออจะมีเป็นจากอะไรบ้าง แล้วก็จะทำอย่างไรให้มันทุเลาลง แล้วก็แนวทางการรักษาอย่างไร ในแนวทางของแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์ผสมผสานอื่นๆด้วยนั่นเองครับนะเรื่องของการเจ็บคอนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราตัดเรื่องอื่นก่อนนะมันมีหลากหลายสาเหตุแล้วกันนะเป็นเหมือนคล้ายๆก้างติดคอนะมีเหมือนเขาเรียกว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรติดมันก็เจ็บคอได้หมด แต่วันนี้ที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะนะไม่ว่าจะเป็นจากการติดเชื้อไวรัส ติดเชื้อแบคทีเรียนะที่สองอย่างที่เจอบ่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดการอาการที่เรียกว่าเจ็บคอนั่นเองนะเราจะเริ่ม approach หรือว่าการเข้าถึงกระบวนการการเจ็บคอแล้วก็จะทำอย่างไรให้มันเบาทุเลาได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับนะเรื่องของวันนี้นะการติดเชื้อส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะในปัจจุบันนะส่วนใหญ่มาจากเชื้อไวรัสนะต้องยอมรับนิดหนึ่งนะครับบางคนก็ไปตากแอร์มาบางคนโดนน้ำนะครับนะช่วงสงกรานต์แล้วก็ขี่มอไซค์นะแอร์เหมือนเหมือนลมมันเป่าตัวแล้วมันเย็นมากนะครับหรือบางทีโดนอากาศหนาวนานๆเย็นนานๆเปิดพัดลมเป่าจอแอร์ตกใส่พัดลมเพดานพัดลมอยู่ปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้ามาเจ็บคอนะครับสังเกตกันไหมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นจากเชื้อไวรัสนั่นเองเชื้อไวรัสก็เป็นเหมือนเชื้อไข้หวัดนี่แหละแต่มันจะโจมตีตรงคอแล้วก็ต่อมทอนซิลมันทำทำทำให้กลืนน้ำลายและเจ็บ บางคนอยู่เฉยๆก็ยังเจ็บคอได้ครับเหมือนที่ผมเป็นมาก่อนนั่นเองนะครับแล้วบางคนนะครับเจ็บคอเป็นจากเชื้อแบคทีเรียลักษณะการเจ็บคอเนี่ยมันจะไม่เหมือนของเชื้อไวรัสจะให้สังเกตให้ดีนะครับถ้าเชื้อไวรัสเนี่ยเจ็บคอวันแรกจะเจ็บมากวันที่สองจะทุเลาลงวันที่สามทุเลาลงอีกนะอันนี้คือลักษณะของการเจ็บคอจากเชื้อไวรัสนะครับแต่ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียมันจะตรงกันข้ามครับมันจะเจ็บคอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหรือเท่าเดิมเท่าเดิมตลอดครับขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของคนไข้แต่บางคนเป็นเชื้อไวรัสมาก่อน ฟังให้ดีนะ เจ็บคอนะน้อยลงวันนี้ก็น้อยลงวันนี้น้อยลงเอ้าเจ็บคอมากขึ้นมาใหม่ อย่างนี้แหละครับ เรียกว่ามีเชื้อแบคทีเรียมาซ้ำเติมนั่นเอง มีหลากหลายหลายแบบครับเรื่องของ การติดเชื้อไวรัสแล้วก็มาเป็นแบคทีเรียหรือเป็นแบคทีเรียตั้งแต่แรกเลยหรือเป็นเชื้อไวรัสแต่แรกเลย ก็มี แต่จะไม่เจอก็คือเป็นเชื้อแบคทีเรียมาก่อนแล้วมาเป็นไวรัสทีหลังโอ้โหหายากมากเลย นะครับหาน้อยมากนะที่จะเจอแบบนี้นะครับยกเว้นหายจากเชื้อแบคทีเรียแล้ว แล้วก็ไปติดเชื้อไวรัสมาใหม่ จะถามว่าเป็นได้ไหมก็ได้นะครับแต่หาเจอยากมาก นะ ทีนี้เวลาที่ติดเชื้อไวรัสและที่คอนะครับเจ็บคอเนาะตอนเช้าตื่นมา ให้เรานะครับสังเกตดูว่า ตรงคอเราไปอ้าปากเราไปฉายส่องดูเนี่ย มันมีหนองไหม อันนี้คือดูเลยนะ ถ้ามีหนอง นะครับแล้วเจ็บคอนะครับโอ้โหมากแล้วซึมไข้สูง เจ็บคอมากนะโดยเฉพาะข้างไหนที่มีหนองก็จะเจ็บคอข้างนั้นมากเป็นพิเศษนะ อันนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียครับ นะต้องหายาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบซึ่งชื่อเดียวกันเนี่ย รับประทาน นะเราต้องรับประทานให้ครบเจ็ดวันด้วย นะครับ ผมไม่ได้ใบ้หวยอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเชื้อแบคทีเรียนะครับที่หาเจอน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหนอง แล้วคอมันแดงไปหมดเลยเรื่อไปหมดเลยแล้วกลืนเจ็บคอวันแรก ส่วนใหญ่นะครับ นะผมก็จะให้กินฟ้าทลายโจรก่อนนะอันนี้คือในผู้ใหญ่นะ ในในเด็กเนี่ยยังยังทานไม่ได้เลยครับฟ้าทลายโจรนะครับ ถ้าทานฟ้าทลายโจรแล้วที่เป็นแคปซูลนะครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ทานตามข้างซองได้เลย นะบางบางยี่ห้อเป็นแบบสกัด กินแล้วโอ้โหมันจะเข้มข้น อาจจะกินแค่วันละเม็ดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือบางคนเป็น แคปซูลจากไอตัวฟ้าทลายโจรมาบดเป็นผง อาจจะกินหลายเม็ดหน่อย นะอย่างสี่เม็ดเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้เริ่มก่อนครับฟ้าทลายโจรทานนะใครที่เจ็บคอนะครับเริ่มที่ฟ้าทลายโจรก่อนในผู้ใหญ่นะ ถ้ากินไปแล้วเจ็บคอน้อยลง เออวันรุ่งขึ้นน้อยลงจริงอันนั้นคือเชื้อไวรัสแน่นอน บอกตรงนี้ไว้เลย นะครับ พอเบาขึ้นแล้วเนี่ยดูซิวันที่สองเนี่ย ยังเจ็บคออยู่หรือไม่ ถ้าเจ็บคออยู่ถ้าน้อยลงเรื่อยๆก็กินฟ้าทะลายโจรต่อครับ เออหลักการนี้ง่ายๆถ้าหายเจ็บคอเมื่อไหร่ หยุดครับ หยุดได้เลย ไม่ต้องกลัวเชื้อว่ามันจะดื้อฟ้าทะลายโจร นะอันนี้คือลักษณะของการรักษาในแนวผสมผสานที่ใช้ ฟ้าทะลายโจรที่เป็นสมุนไพรไทยในการ รักษาเส้นลมปราณปอด นะก็คือที่อยู่ในมาเลี้ยงที่คอนั่นเองนะครับฟ้าทลายโจรมันจะเข้าไปเหมือนคล้ายๆเป็นฤทธิ์เย็นจัดนะที่เส้นลมปราณปอดที่มันร้อนขึ้นมา จนเกิดการอักเสบมันก็จะทำให้เย็นลง แล้วก็บรรเทาลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหลักหลักการในการใช้สมุนไพรไทย มารักษาอาการเจ็บคอนะครับรวมทั้งโควิดด้วยนะ โควิดก็รักษาได้ครับด้วยการใช้ฟ้าทลายโจรนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วถ้ากินฟ้าทลายโจร แล้วไม่เบา ยังเจ็บมากขึ้นมากขึ้นหรือทรงตัวทรงตัว ร่วมกับมีไข้ นะครับ ให้ระลึกเสมอครับอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียแล้ว ถ้ากินฟ้าทลายโจรแล้วเจ็บคอไม่เบาหรือเป็นมากขึ้นให้เตรียมหายาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบ ไอ้ชื่อเดียวกันเนี่ยแหละ ให้รับประทาน แล้วรับประทานให้ครบนะครับอย่างน้อยเจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับนะ ไม่ใช่ห้าสองไม่ใช่วิ่งเจ็ดไม่ใช่ใบหวย <laughs> เออนะเดี๋ยวบางคนจะไปคิดมากเอ๊ะหมอยกมือจังเว้ยให้เลขอะไรจัง ไม่ใช่นะครับก็คือเป็นระยะเวลาในการรับประทานยาปฏิชีวนะนั่นเอง นะป้องกันการเชื้อดื้อยาครับยกเว้นใครที่แบบเจ็บหน่อยเอ้าละ สงสัยเอาไปกินยาแก้อักเสบหน่อย ก็ซื้อยาที่เป็นยาปฏิชีวนะนะครับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนี่แหละ ก็กินกินพอหายเจ็บคอจากเชื้อไวรัสไงเจ็บคอมันจะเบาลงเรื่อยๆนึกออกไหมฮะที่ผมพูดไป เอ้าเบาแล้วเจ็บเลิก นะเลิกกินยาปฏิชีวนะ อ้าวเสร็จแล้วสักสองสามวันหรืออาทิตย์หน้ามาเอ้าเจ็บคออีกแล้วกินอีก เขาซื้อมาเยอะไงก็กินไปเม็ดสองเม็ดเอ้าเบาแล้วเพราะอะไรเพราะมันเป็นเชื้อไวรัสครับ แล้วเดี๋ยวกินเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวกินเดี๋ยวหยุด แล้วหลายๆรอบเข้าเกิดอะไรครับ เชื้อดื้อยานั่นเอง เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแต่ดันไปกินในตอนที่เป็นเชื้อไวรัส นะอนาคตเตรียมบอกได้เลยครับว่าเชื้อดื้อยาแน่นอน นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ ทำตามแนวทางที่ผมบอกนะครับนะถ้าเกิดว่าเรามีเชื้อไวรัส กินฟ้าทะลายโจรแล้วเบาละ แต่ถ้าเกิดไม่เบาก็นึกถึงเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง นะอันนี้ก็คือหลักการในการรักษาที่จะผสมผสาน ในเรื่องของการเจ็บคอนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่เจ็บคอแล้ว มีอาการไข้หวัดร่วมด้วย นะเช่น น้ำมูกไหลไอ นะครับระคายคอ ปวดเมื่อยตามตัวนะครับ หมอแผนปัจจุบันก็อาจจะรักษาตามอาการให้ดื่มน้ำเยอะๆทานพาราฉีดยาสเปรย์พ่นเจ็บคอนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะมีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกแล้วไม่ก็พ่นตัวไอเลียดีนให้จมูกมันยุบบวม อันนั้นคือหมอแผนปัจจุบัน นะครับแต่ในหมอแผนจีน ถ้าเจ็บคอนะครับเขาจะเจาะ ที่จุด ที่ตรงหัวแม่โป้งเนี่ย แล้วระบายเลือดเสียออก นะครับ ระบายเลือดเสียแล้วเนี่ย จนตอนแรกๆเลือดดำออกพอเลือดแดงออกมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเลือดเสียข้างนี้หมดแล้ว มันก็จะเบาเจ็บคอแล้ว ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจาะอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงจุด ที่เป็นเส้นลมปราณปอดนะครับ เจาะระบายเลือดเสียออกตีสักประมาณยี่สิบหยด นะ จะเบาหายทันทีครับ นะอันนี้คือถ้าเป็นจากเจ็บคอจากเชื้อไวรัส เออต้องบอกงี้ก่อนแต่จะไม่หายถ้าเกิดว่าเป็นเชื้อแบคทีเรีย อ่าอันนี้นะครับอันนี้คือเป็นข้อ ที่ผมแยกมาแล้วแล้วก็ได้ผลมานานนะครับใครที่เป็นเจ็บคอนะครับแล้วไม่อยากจะกินยานะส่วนใหญ่ผมก็จะเจาะเลือดเสียตรงนี้ออกให้นะครับตรงหัวแม่โป้ง นะครับอันนี้ให้คุณหมอแผนจีนเขาทำนะครับครับ อีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของการใช้วิ่งแก้ว เคยเห็นครอบแก้วกันไหมครับเหมือนในหนังจีนเนาะใช้ไฟแล้วก็เอาแก้วกลมๆนะ ใสๆเนี่ย เอาไฟมาลนสักแป๊บหนึ่งก็ครอบปุ๊บ <laughs> ตรงหลังอ่ะมันจะดูดสุญญากาศขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็เอาเอาน้ำมันมาชโลมหน่อยแล้วก็วิ่งตรงกลางหลัง คนคนที่ถูกทำที่ที่ป่วยเนี่ยนอนคว่ำ นะแล้วก็เอาครอบแก้วครอบนะครับแล้วดูด นะดูดเอาสุญญากาศดูดขึ้นไป แล้วก็วิ่งขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นนะครับจนแดงเป็นเถือกเลยที่หลัง นะสองข้างนะครับของแนวกระดูกสันหลัง แก้วใหญ่ๆนะ ลูดขึ้นลูดลงนั่นแหละครับ มันก็จะช่วยระบายลม แล้วก็ระบาย เขาเรียกว่าเสียชี่ ก็คือพลังงานในแง่ที่ไม่ดีนะครับในในแง่ของแผนจีนเนี่ยเขาเชื่อเรื่องพลังงานนั่นเองครับ ปรากฏว่าโอ้โหมันแดงแล้วก็จะดำเลยนะดำตรงไหนครับตรงเส้นลมปราณปอดด้านบนๆหน่อยของหลังครับ มันก็จะระบายเลือดเสียแล้วก็พลังงานที่ไม่ดีออกไปครับ บางคนน้ำมูกโอ้โหเฮ้ยหายใจโล่งขึ้นเลย บางคนหายเลยเจ็บคอ ไอก็ดีขึ้น อันนี้ที่พูดมานี่ผมผมทำมาแล้วนะ ทำได้ผลมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษา เรื่องของไข้หวัดหรือเจ็บคอเนี่ย หมอแผนจีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ยาด้วยนะครับ อาจจะมียาเป็นเหมือนกิมมิคนิดนึงนะ จ่ายไปเพื่อให้แบบเออบำรุงเส้นลมปราณปอดหรือระบาย พลังงานที่เส้นลมปราณปอดอันนี้ก็แล้วแต่ครับ แต่ส่วนหนึ่งนะครับที่ถ้ามีเวลานะโดยที่ไม่ต้องใช้ยาก็คือใช้วิธีการอย่างที่ผมพูดนั่นเอง ระบายเลือดเสียนะครับแล้วก็วิ่งแก้ว นะตรงตรงบริเวณที่หลังนั่นเองครับ ก็ทำแล้วได้ผลดี นะแต่ต้องเลือกเคสด้วยนะว่าต้องเป็นเชื้อไวรัสนะครับ ไม่ใช่โอ้โหเอาเจ็บคอจากเชื้อแบคทีเรียโอ้โหเป็นหนองเชียว ทำไม่หายนะครับ <laughs> มันก็ต้องจบลงด้วยยาปฏิชีวนะเช่นเดิมนั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมาแชร์เรื่องของประสบการณ์ในการรักษาเรื่องของทางแผนผสมผสานแล้วกันนะ ที่ผมเป็นหวัดมาก็ ก็ทานยาสมุนไพรครับนะเป็นเป็นยาลม โอ้เบาเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่คุณแม่ครับ เอาต้มมาให้นะครับ น้ำสมุนไพรนะครับต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ เอามาทานแล้วนะครับเรื่องของ น้ำขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ครับช่วยเรื่องไข้หวัดครับตอนนี้ก็เอามาดื่มแล้ว ทำให้สามขวดมั้งผมกินไปหมดไปขวดนึงแล้วนี่กำลังจะหมดอีกขวดนึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่จะ เตรียมไปสอบ เดินทาง หรือว่าต้องมีอีเวนต์อะไรใหญ่ๆนะครับไม่อยากจะเป็นไข้หวัด นะ ทำภูมิภูมิต้านทานให้ดี ห้ามอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยนะครับดูแลเรื่องอากาศเย็นอย่าให้เยอะเกิน อย่าให้ร้อนเกินจนเหงื่อแตกชุ่มนะครับแล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่น นะอาจจะดื่มด้วยน้ำต้ม เอ่อ เรื่องของต้มต้มยำนะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะช่วยเรื่อง ทำให้ป้องกันไข้หวัดได้ดีนั่นเองครับนะอันนี้ก็คือจะฝากไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะฤดูหนาวแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ใครที่ยิ่งขี้หนาวนะครับ ยิ่งเหมาะสำหรับการกินน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนแบบ นะจะช่วยป้องกันไข้หวัดได้ดีนั่นเองครับ เอาละครับเรื่องของ เอ่อเจ็บคอทำอย่างไรก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะคุยกันในเรื่องอะไรนะผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยเล่าสู่กันฟังในวันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะป้าเบนเนาะสวัสดีครับ คุณประภัสสรสวัสดีครับ ในตอตอไม่มีใครถามอะไรมั้ง อืม คุณเฉลิมขวัญนะบอกว่าโบกมือ อ่ะครับผมอ่ะโอเค อ้าวไม่มีใครถามอะไรแล้วก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเรื่องของ ผิวหนังอะไรต่างๆก็เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดออกมาอีกทีแล้วกันครับใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วก็ใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเทอญครับสาธุครับสวัสดีครับ